มันสิเสียเวลาเพิ่นผู้ใดสิรับก่อนหมู่ เซตนี้ก็คือ 83 ผืนมาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถือว่าล็อต2ขอบคุณสำหรับแม่แอน USA นะครับแล้วก็ฝ่ายประสานงาน แล้วก็ขอบคุณแม่แดงขอบคุณสำหรับพี่แอนพี่ตั้มนำส่งอีกส่วนหนึ่งก็จะไปมอบให้พี่น้องเสริมกันอยู่ทางในหมู่บ้านชุมชนหมู่14ครับมื้อนี้ก็สิมอบให้สำหรับสมาชิกที่อยู่ในสำนักงานก่อนนะครับเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเพราะว่าย่านหนาว ย่านบ่ฮอดมื้อสิแจกจริง <laughs> บ่ย่านบ่ฮอดมื้อสิแจกจริงฮะครับเป็นแนวใหม่เนาะ
ค่ะเพิ่นว่ามื้ออื่นน่ะน้ำสิไหล
เฮา ให้สิทธิ์ก่อนแล้วเอาแถวตอนเรียงหนึ่ง เอาโอ้พี่หำแหล่ก้อนหมูอยากได้แบบใดพี่หำแหล่
นี่แล้วเตรียมไว้เลย
ฮะ ล็อกไว้เองบ่ เดี๋ยวนี้คือมีนโยบายเพิ่นจะให้ไว้ก่อนผมเบิ่งแล้วอยู่ในสำนักงานเฮาก็สิอยู่บ่เกิน ถ้ามาร่วมกันจริงๆก็บ่เกินนะครับบ่เกิน100คนดอกแต่ส่วนมากสิเป็นภาพรวมที่มาเสริมกัน นะครับแล้วก็มื้อนี้อยู่สำใดก็เอาสำนั้นก่อน เพิ่นให้ผ้าห่มผู้ละ1ผืนแล้วก็จะมีที่นอน3ผืนเนาะ3ผืนแล้วก็ในส่วนของ3ผืนนี่เพิ่นว่าจังไดก็ครับ
ฝากให้น้องเม่พื้นอยู่แล้วค่ะนอกนั้นพ่อก็จัดการเลยค่ะว่า
โอ้ โอ้เพิ่นฟิกมาไว้แล้วว่าให้รถเมล์
แม่นค่ะ ค่ะ เดี๋ยว
ถ้าผืนหนึ่ง
ค่ะ
เหลือจากกัน2ผืนก็ให้ผู้ใหญ่บ้านพิจารณาเอา
ใช่ค่ะ
ก็แสดงว่าเดี๋ยวนี้มันมีอยู่2หม่องเนาะบ้านสามหลังกับในสถานที่ตรงนี้ บัดนี้ คันที่นอนนี่มันนอนได้ประมาณบ่เกินสูงสุดคนหนึ่งหรือ2คน ที่นอนเดียวอ๋อ ที่นอนเดียว
ได้แล้วเมื่อ สีแหบสีแหบได้แล้ว
ที่ครับได้แล้วถ้าที่นอนเดียวคันอยากนอนน้ำกันต้องไปสีกปันกัน คือแบ่งกันนอนผู้ละมือละ
อันนอนไล่ขวางแม่
นอนไล่ขวางก็จะได้ประมาณ4คนคันนอนไล่ขวาง
เครื่องบน
ได้ครึ่งเดียว
เครื่องรางฟางสร้างไหม
แต่ว่าคันย่านหมู่ย่านเจ้าของได้เปรียบหมู่มื้อนี้ให้เจ้าของนอนมื้อรุ่นให้หมู่นอน หมุนเวียนเปลี่ยนไป
เนี่ยถ้าแต่ผู้แรกกันนอนเดียวใส่
สำหรับแม่แอน USA นี้นะครับมา แล้วนี่พอดีเลยเอาเสียงแง่ๆจังหน่อยครับ นี่ ผู้ใหญ่บ้านพิจารณาแล้วสำหรับ ที่นอนครับมันก็จะเหลืออยู่2ผืนที่มอบอยู่สำนักงานก็สิแบ่งให้ทางบ้านสามหลัง1ผืนนะครับผู้ให้ผู้มากก่อนก็บ่ได้ว่ามากก่อนได้เปรียบดอกมันก็ฟิกไว้อยู่สำหรับนี่ความเหมาะสมเพราะว่าบ้านนั้นบ่มีที่นอนก็สิให้พี่ซีแหบนะให้ไปแล้วผืนหนึงก็สิเหลือพี่อำแหล่นะครับอ่ะเอา พื้นนี้ก็คือ ที่นอนนะครับให้พี่อำแหล่นะครับรับแล้วเด้อเอานี่คือบัดนี้เพิ่นว่าถ้าอยากได้ผ้าห่มเพิ่นอยากได้ในธีมเดียวกันไปเรียกเอาเลยพี่น้องเพิ่นเนี่ยโอ้จิกุอนุนี่กัน พี่น้องว่าเอาให้กับผ้าห่มพื้นหนึ่งเด้อเอาอุ่นๆนะครับปราศจากโรคภัยขอบคุณสำหรับ แม่แอนครับเอา ว่าวันนี้ก็เข้าสู้หมดนะครับปกติ สามารถที่เลือกสีใดครับเพราะเป็นหยังเพราะว่ามันก็เลือกสีอยากได้สีใดเอาบอกมาเลย สีฟ้าผสมผสานเอาเจโน่นะครับ
เอาสีไหนสีไหน
โอ้แสดงว่า
ผมต่อยเนาะ
สองคนบ่สองคนเอาพื้นเดียวก็พอแล้ว
เอา แม่เขาว่าสองคนเอาพื้นเดียวพนะ
คนว่าโฮมได้สองคนไหม
เขานอนบนระบอกได้อย่างไรที่ในโฮมน้ำกัน
แม่ยัง ฮะเบาแห้งๆดู เบาอีกเบาอีก
ที่นอน
เอาต้วนที่นอนมาเอาเลือกเอาใส่เอามาให้เราไหม ใช่ละมา มันเรือนเดียว เอาที่นอนกับอีกอย่างหนึ่งให้พ่อยี่อ้วนครับ เราได้ผ้าห่มไปแล้วเมื่อกี้
เขามันยอมนะเป็นวัดลูก
ฮะ เอาห่มแล้วอันเศร้าเป็นวัดเด้อใส่มีบ่ นี่นับจำนวนไว้แล้วเช็คในไลน์นี่ว่าผู้ใดได้แล้ว
วัดกิน
เอานี่จะออกกับหมูเด้งนี่มาพี่น้องเช็คเอาเด้อเป็นจักพื้นแล้วพ่อใหญ่อ้วนน้ำนี่ นะครับเอาสำหรับสองเอานี่พ่อใหญ่อ้วน
ขอบคุณมากๆครับผม
แม่แอนเนาะ นะครับเอาบัดนี้มา สองคนนี่ห่มน้ำกันบ่นี่ เวลา นอน ของใคร ต้องโชเฟอร์รถอ่ะ เอาโชเฟอร์รถเอาอันนี้ในไรนี่นะเดี๋ยวสิไปเขียน
ค่ะที่ว่าจักสีค่ะเรื่องมันเกิดมาแล้วค่ะ อย่างค่ะแต่ว่าที่แสดงก่อนวันที่3
เบิดตรงนี้นะครับมันจะอยู่
มาพี่น้องตามมาครับเบิ่งบรรยากาศจังหน่อยครับ
ทุกเฮียนทุกคน
ขอบคุณแม่แอน USA ครับพี่น้องครับโอ้
แต่ว่าจะหายากคือจังท่านร้องว่าอยู่
หายากหายากครับพี่น้องครับ สุดยอดเพราะว่า
เพิ่นว่าอยากให้มา
ให้ FC หมอลำเพชรลำเพลินแล้วยังสิให้
ก็ให้พวกลงมือ นะครับ
ทั้งหมู่บ้านแพงหมู่ 14 ของผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดอีกตั้งหากครับพี่น้องโอ้จวดจวดจวด
ได้แล้วนิมนต์ได้ 63เจ็ดคนอยู่ล่ะ เพราะว่าบ้านหลังนี้มี3มี3ก็ได้3มี 2ได้ 2
หายากหายากครับพี่น้องครับโอ้จวดจวดจวดนะ บรรยากาศครับพี่น้องเออเบิ่งครับ
ขันมาแล้วแต่ว่าให้มาความร่วมมือคือท่านรองเพิ่นว่า
พอชูสินเมียพันอ่อนแดนเสนา มาครับพอเย่จันตัวนี้
อะไรจับ
ก็ไม่เย่อัน ไม่เย่แบบขายผลไม้โอพืช
ปักสวนขั้ว
ขายค้าขายตะไคร้เกษตรผักสวนครัวเอาแม่แพบ
ปักสวนขั้ว
แม่อมรคำพาบุตร
รับเด้
มา
อ
เอาชุดต่อไปชุดผ้าห่มกับที่นอนอันนี้คือผู้ได้รับผลกระทบจากอัคคีภัย
ร้อยคุณนิวัฒน์ สาธุสาธุครับ น้องแอสาธุค่ะ
นะครับ
เอา
จากไฟใหม่มาครับ เอาหลังไม่เด้อแม่เด้อ
ว่า
โอ้กับพ่อพงมาครับป้าบุตรเอาได้เบิดทุกคนครับได้เบิดทุกคนมาเป็นยัง
เอาไป
ที่นอนพร้อมเพราะว่าให้พอมาบ่ได้
ครับ
นะครับเอา
เอา
แม่อามอน
คนตัวน้อยนี่ก็เห็นอะไรถือได้
คำพาบุตรครับ นี่คือพวกเยี่ยพี่สาวคุณพ่อสงกรานต์น้ำใสพวกเยี่ยหนึ่งที่เพิ่น บอกไงครับเพิ่นก็ได้ คือว่าเช็คชื่อไปตั้งแต่โดนแล้วเอา
แม่สนอง
ให้ก็เหลืออีกนะครับอยู่ข้างในนะครับแม่วิไลชมพู่ครับผมมานะครับ ท่านอบตพี่น้องครับมันเป็นจังซี่นะขออนุญาตบอกในไลน์
ครับ
ในตอนนี้ผ้าห่มทั้ง80ผืนแล้วก็ ที่นอนอีก3ผืนรวมทั้งหมด83ผืนแจกจ่ายให้สำหรับผู้สูงอายุตั้งแต่อายุไล่เลี่ย60 ปีขึ้นไปแล้วก็ผู้พิการแล้วก็ผู้ยากไร้นะครับจะเหลือคนยากไร้ทีนี้นะครับเรายังติดไว้ในตอนนี้เหลือเท่าไหร่ครับ
กราบสวัสดีพี่น้อง FC ยายตุ้มทุกทุกคนนะคะ FC หมอลำเพชรลำเพลินเสียงสะออนทุกท่านค่ะ ยายตุ้มบริมาเห็ดคลิปหลายหลายวันค่ะพี่น้อง ยากหลานน้อยนะคะน้องมื้อนี้มีโอกาสได้มาทำคลิปนะคะ มีเวลาได้มาทำคลิปค่ะพี่น้อง ขึ้นหัวข้อคลิปว่า สิ่งดีๆในเพชรลำเพลินก็ยังมีอยู่เสมอนะคะ พี่น้องสิ่งดีๆในหมอลำเพชรลำเพลินก็ยังมีเสมอนะคะ พี่น้องมื้อนี้ วันพุธที่ 22 มกราคม 2568 ค่ะพี่น้องยายตุ้มขึ้นหัวข้อคลิปด้วยภาพนะคะ ภาพที่ประทับใจผู้ใหญ่ใจดีแม่แอน USA นะคะพี่น้องแจกผ้าห่มสำหรับบุคลากรในสำนักงานเพชรลำเพลินผ้าห่มที่นอนนะคะ แล้วก็ เอื้อเฟื้อไปถึงในหมู่บ้านนะคะ ผู้สูงอายุผู้พิการผู้ยากไร้ค่ะพี่น้อง100 กว่าผืนนะคะพี่น้องผ้าห่มโตโต้ไม่ใช่ผืนเล็กๆนะคะ ผืนใหญ่ ผืนหนา โอ้ย เหมาะสำหรับฤดูกาล นี้นะคะพี่น้องที่อุณหภูมิของ อากาศนะคะพี่น้อง 11 12 องศา 10 องศา 8 องศา 7 องศานะคะพี่น้องภาคอีสานนะคะ สารคามก็เช่นเดียวกันสกลนครบ้านยายตุ้มก็ต่ำสุด 8 องศานะคะพี่น้องปีนี้นะคะ ขอบคุณแม่แอน USA นะคะพี่น้องที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีต่อมาลเพลินเพลินเสมอมานะคะพี่น้อง ยายตุ้ม ติดตามอยู่ค่ะพี่น้องติดตามไลฟ์ติดตามอันนี้อยู่ค่ะ แต่ว่าไม่มีเวลาเม้นไม่มีเวลาเข้าพูดเข้าคุยด้วยในไลฟ์สดของช่องต่างๆ ที่เป็นพันธมิตรหมอลำเพชรลำเพลินนะคะยายตุ้มก็วันนี้เอาสิ่งดีๆ มาให้ FC ยายตุ้มได้ชมกันนะคะหลายๆท่านอาจจะได้ชมไปแล้วในหลายๆช่องของพันธมิตรหมอลำเพชรลำเพลินหรือในช่องหลักนะคะพี่น้องสิ่งดีๆนะคะ แล้วสิ่งดีๆอีกสิ่งหนึ่งก็มาชมค่ะพี่น้องว่ามีสิ่งดีๆอะไรบ้างนะคะ ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้สำหรับหมอลำเพชรลำเพลินค่ะ
น้องเด้อเดี๋ยวสิแจกบัตรร้อนนี่นะผู้ใดอยากเพิ่มเติมบัตรกลุ่มปิดหมอลำเพชรลำเพลินนะครับเนาะหมอลำเพชรลำเพลินวันที่25 26 27บัตรเหมา3 มือครับ 198 คะแนนเด้อพี่น้องเด้อหรือว่าผู้ใดอยาก มีบ่ถึงอยากซอยเป็นรายวันกับบัตรกลุ่มปิดรายวันก็มีเด้อพี่น้อง ราคา99คะแนนหรือว่า100คะแนนนั่นแหละพี่น้องเนาะซอยเหลือเพชรลำเพลินซอยเหลือผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดแล้วก็แม่พรภิรดีแล้วก็ลูกๆในวงเนาะครับเนาะแล้วก็มีข่าวดีก็นั่น EP ต่อไปหรือว่า EP ไหนผมบ่รู้นะเห็นน้องสุพรรณเพิ่นว่าเพิ่นอาจจะมีมาไล่ให้ทีมงานน้องๆแดนเซอร์คนละเล็กคนละน้อยแล้วก็ทีมงานตลกอีกพี่น้องคอนบอกคอนไหวนี่บ่แน่อาจจะเหยียดซอยกันไปคนละ100 200ก็บ่รู้อันนี้ความดีของพ่อสุพรรณเพิ่น เห็นเพิ่นว่าอยู่ในช่องพี่บ่าวหนองคายเพิ่นว่าอาจจะมีมาไล่ให้ทีมงานน้องๆแดนเซอร์คนละ200 300ว่าซั่น แล้วก็ลูกๆนี่คือ EP หน้าพุ่นละประมาณ สิ้นเดือนวันที่14คือว่าอีหยังนี่ล่ะเพิ่นอาจจะมีให้อีกประมาณ 7-8 คนเพิ่นกำลังพินิจพิจารณาอยู่ อันนี้เขาก็ต้องนั่นล่ะคนทำดีคิดดีทำดีผู้ใดสิว่าจังไดก็สร้างพี่น้อง กับแม่นั่นล่ะมันไปฟ้องแม่มันนั่นล่ะ
พี่น้องจ๋า พ่อสุพรรณก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะคะที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีช่วงหนึ่งเพื่อนก็เข้ามาเป็น FC หมอลำเพชรลำเพลินนะคะแล้วก็เพื่อนก็ ข้ามอันนี้พูดกันตรงๆเนาะค่ะก็รู้กันอยู่เพื่อนก็ข้ามโขงไปพักหนึ่งค่ะตอนนี้เพื่อนก็กลับมาสนับสนุนน้องๆในเพชรลำเพลินค่ะก็ต้องขอขอบคุณพ่อสุพรรณอีกนะคะ EP ที่ผ่านมาเพื่อนก็ให้มาลัยแม่พรให้มาลัยน้องนีน่าแล้วก็ EP ต่อไปนะคะพี่น้องบ่าวหงแดงพูดแล้วนะคะ น้องแดนเซอร์คอนวอยและก็ศิลปินคนที่ อยู่กับวงมาตะกุตะกู้นะคะพี่น้องพ่อสุพรรณเพื่อนก็ดูอยู่นะคะเพื่อนกลับมาเป็นกำลังใจให้หมอลำเพชรลำเพลินแล้วก็ขอขอบคุณค่ะพี่น้องเนาะ FC ไทเฮากะธรรมดาเนาะค่ะเนาะบางช่วงก็อาจจะ ออกไปบางช่วงก็เข้ามาค่ะพี่น้องก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะค่ะ บางทีเราก็ รักชอบใครรักวงไหนแล้วก็ไปเชียร์ไปสนับสนุนนะคะ จะกลับมาเชียร์กลับมาสนับสนุนเพชรลำเพลินเราก็ยินดีค่ะพี่น้องอันนี้คือสิ่งดีๆที่ยังมีเสมอในหมอลำเพชรลำเพลินนะคะรักษาคุณความดีไว้นะคะสำหรับ FC หมอลำเพชรลำเพลินนะคะพี่น้องบอกว่าพ่อแม่ๆที่อยู่เบื้องหลังที่ไม่ค่อยออกตัวนะคะแต่ว่า ช่วยเหลือสนับสนุนดูแลหมอลำเพชรลำเพลินมาโดยตลอดนะคะพี่น้องอันนี้ก็ยายตุ้มก็ ดีใจนำหมอลำเพชรลำเพลินนะคะ สำหรับคลิปนี้ยายตุ้มก็มาพูดสิ่งดีๆนะคะให้ FC ยายตุ้มได้ฟังหลายๆคนอาจจะได้ดูแล้วนะคะในช่องต่างๆเนาะถ้าสำหรับ FC ท่านใดที่ยังไม่ได้ดูไม่ได้ชมก็ชมในช่องของยายตุ้มนะคะพี่น้องยังฮักยังแพงคือเก่านะคะแต่ไม่ค่อยได้มีเวลามาพูดมาคุยหรือมาทำคลิปนะคะพี่น้องวันที่2 กุมภา 2568 นี้นะคะ เจอกันกับหมอลำเพชรลำเพลินนะคะ บ้านยายตุ้มนะคะ เทศกาลงานโซ่รำลึกครั้งที่ 44 ค่ะพี่น้องงานใหญ่ของอำเภอจัดทุกปีนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ 44 ค่ะ ได้ฟังหมอลำเพชรลำเพลินนำกันนะคะสำหรับ FC ของยายตุ้มก็รอติดตามชมนะคะยายตุ้มอาจจะลงเป็นคลิป หรืออาจจะมีไลฟ์สดบ้างนะคะ ในวันนั้นนะคะ 2 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ เจอกันนะคะสำหรับคลิปนี้บ่มีหยังค่ะ มาเว้าข่าวดี มาเว้าสิ่งดีๆ ให้ FC ได้เบิ่งได้ชมกันนะคะ ขอขอบคุณช่องหลัก ช่องผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วด แล้วก็ช่องบ่าวหงแดงนะคะ พี่น้องเนาะค่ะ ที่ยายตุ้มได้หยิบ บรรยากาศในช่องนั้นมาลงในช่องของยายตุ้มค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้นะคะ อากาศเย็นค่ะพี่น้องรักษาสุขภาพนะคะ คิดดีพูดดีทำดีสิ่งดีตามมาแน่นอนค่ะ คลิปนี้เจอกันเพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามีเวลามีโอกาสก็จะมาทำคลิปให้ชมอีกนะคะ พี่น้องสำหรับวันนี้ก็โชคดีทุกท่านนะคะ สวัสดีปีใหม่ 2568 ค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ